การขอบคุณ เพื่อทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอย่างช้าๆและผ่อนคลาย ให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับตัวคุณ ณ ตอนนี้ จินตนาการว่าด้านหน้าของคุณมีประตูบานสีขาวบานหนึ่ง และประตูบานนั้น ด้านหลังจะเป็นสถานที่ที่คุณชอบไปที่สุด ให้คุณเดินไปที่ประตูสีขาวบานนั้น เพื่อที่จะเปิดประตูออกไป เจอสถานที่ที่คุณชอบไปที่สุด เป็นสถานที่ธรรมชาติที่คุณประทับใจที่สุด แล้วคุณก็เอื้อมมือไปเปิดประตูออกไป ด้านหลังประตูบานนั้น คุณพบกับสถานที่ที่คุณชอบไปอย่างที่สุด คุณก้าวข้ามประตูบานนั้นไปอยู่ที่สถานที่ที่คุณชอบไปที่สุด ให้คุณจินตนาการมันให้ชัดว่าสถานที่นั้นเป็นยังไง เป็นสถานที่ธรรมชาติที่คุณประทับใจ สถานที่ธรรมชาติที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม สถานที่นั้นคือที่ไหน ให้คุณนึกถึงสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มันเป็นสถานที่แบบไหนนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและผ่อนคลาย ให้คุณนึกถึงสถานที่นั้น ราวกับว่าตอนนี้คุณไปยืนอยู่ที่ที่นั้นจริงๆ คุณรู้สึกถึงอุณหภูมิแบบไหน คุณเห็นภาพเป็นแบบไหนในจินตนาการของคุณ คุณได้กลิ่นอะไรที่เข้ามาแตะจมูกของคุณในความทรงจำนั้น ในภาพสถานที่ใครอยู่กับคุณ คุณอยู่กับใคร คุณได้ยินเสียงอะไร หรือมีใครพูดอะไรกับคุณ ให้คุณนึกถึงภาพนั้นชัดๆ ให้คุณนึกถึงภาพนั้นราวกับว่าคุณกำลังยืนอยู่ในสถานที่แห่งนั้นจริงๆ ให้คุณซึมซับบรรยากาศรอบตัว ซึมซับอุณหภูมิ ซึมซับความรู้สึกที่มีความสุข ความชอบ ความผ่อนคลายที่คุณได้รับจากสถานที่นั้น แล้วให้คุณลองสังเกตแสงสว่างของความผ่อนคลายที่สุดที่อยู่กลางหน้าอกของคุณเป็นแสงแบบไหน ให้คุณกระจายแสงสว่างของความชอบ ความผ่อนคลาย ความรู้สึกมีความสุข แผ่กระจายแสงสว่างที่อยู่ใจกลางหน้าอกนั้น แผ่มันขึ้นไปช่วงบนขึ้นไปที่ไหล่ ขึ้นไปที่หัว ราวกับแสงสว่างนั้นช่วยปรับร่างกายของคุณให้ผ่อนคลายและมีความสุข ราวกับแสงสว่างนั้นปรับคุณให้มีความสุขจนคุณยิ้มออกมาผ่านใบหน้าของคุณ แล้วแสงสว่างแห่งความสุขนั้นก็แผ่กระจายไปทั่วทั้งตัว ทั่วทั้งท้อง สะโพก ต้นขาหน้าแข้งไปจนถึงปลายเท้า ตอนนี้แสงสว่างแห่งความสุข ที่เกิดขึ้นจากการที่คุณนึกถึงสถานที่ที่คุณชอบไปที่สุดกระจายไปทั่วทั้งตัวของคุณ โดยเฉพาะตรงหน้าอกของคุณที่จะมีแสงสว่างที่สว่างที่สุด ให้คุณเอื้อมมือไปสัมผัสมันเบาๆ กดมันเบาๆที่แสงสว่างตรงใจกลางหน้าอกของคุณ แล้วค่อยๆคลายมือลง เอามือลง จากนั้นด้านหน้าของคุณก็มีประตูสีขาวบานใหม่ ด้านหลังของประตูบานนี้จะพาคุณไปสู่เหตุการณ์ เหตุการณ์ที่คุณมีความสุขที่สุดในชีวิต ให้คุณเดินเข้าไปที่ประตูบานนั้นแล้วเปิดประตูออกไป คุณก้าวเข้าไปในเหตุการณ์นั้น กลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุด เหตุการณ์ที่คุณมีความสุขที่สุดในวันนั้น มันเกิดอะไรขึ้น คุณกำลังอยู่ที่ไหน ให้คุณนึกถึงมันได้อย่างชัด ให้คุณนึกถึงมันให้ชัด คุณเห็นอะไร อุณหภูมิเป็นแบบไหน คุณรู้สึกยังไงทั้งร่างกายและจิตใจของคุณ ในวันนั้นที่คุณมีความสุขที่สุดคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณอยู่กับใคร ใครพูดอะไรกับคุณ คุณพูดอะไรกับใคร เห็นมันให้ชัด รู้สึกถึงมันให้ชัด ได้ยินมันให้ชัด ตอนนั้นคุณกำลังกินอะไรอยู่ คุณกินอะไรอยู่ไหม รสชาติอะไรเกิดขึ้นที่ปากของคุณ คุณได้ยินเสียงอะไร จมูกของคุณได้กลิ่นอะไร คุณสัมผัสความรู้สึกที่มีความสุขให้ชัดเจนที่สุด จังหวะนั้นคุณมีความสุขยังไง คุณหัวเราะไหม หรือคุณกำลังปลื้มปริ่มจนน้ำตาไหลด้วยความมีปิติอันล้นพ้น คุณเห็นภาพชัด คุณรู้สึกถึงความสุขที่มันเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนที่หน้าอกของคุณ ลองสังเกตถึงแสงสว่างของความสุขที่สุดที่เกิดขึ้นที่หน้าอก แสงนั้นเป็นแบบไหน ให้คุณกระจายแสงสว่างแห่งความสุขที่สุดที่หน้าอกของคุณกระจายไปทั่วทั้งตัวเริ่มจากการกระจายไปบนหัว กระจายไปทั่วทั้งหัวของคุณ ไปทั่วทั้งตัว ไปทั่วทั้งแขน ไปทั่วทั้งท้อง ทั่วทั้งสะโพก ต้นขา หน้าแข้ง ปลายเท้า ตอนนี้แสงของความสุขที่สุดในชีวิตของคุณกระจายทั่วทั้งตัวของคุณ คุณเป็นคนที่มีความสุขที่สุด คุณมีความสุขที่สุด ความสุขนั้นแผ่ซ่านออกมาผ่านหน้าตาของคุณ ผ่านกล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่านเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ คุณมีความสุขที่สุด คุณมีความสุขที่สุด แล้วคุณก็สังเกตเห็นแสงของความสุขที่แสงสว่างสองประกายชัดที่สุดเด่นที่สุดจะอยู่ที่หน้าอกของคุณ ให้คุณเอื้อมมือไปกดสัมผัสเบาๆที่ใจกลางหน้าอก ประทับแสงสว่างที่มีความสุขที่สุดไว้ที่หน้าอกของคุณเบาๆ จากนั้นก็ค่อยๆเอามือลง ด้านหน้าของคุณมีประตูสีขาวอีกบานหนึ่ง เพื่อจะเปิดไปเจอเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกรักและภาคภูมิใจในตัวเองอย่างที่สุด ให้คุณเปิดประตูออกไป คุณจะพบกับตัวคุณเองในอดีต ที่ยืนอยู่ในเหตุการณ์นั้น ตัวคุณเองในอดีต กับเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกรักและภาคภูมิใจในตัวเองอย่างที่สุด ตัวคุณเองณปัจจุบัน เดินเข้ามาผ่านประตู ผ่านไปหาตัวคุณเองในอดีต คุณลองดูในสาย คุณลองดูจากสายตาของคุณในปัจจุบัน มองไปสู่ตัวเองในอดีต ตอนนั้นตัวเองในอดีตกำลังทำอะไรอยู่ มันเป็นเหตุการณ์ไหนนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ และรู้สึกรักชื่นชมตัวคุณเองในอดีต เหตุการณ์นี้ เป็นเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะชื่นชมและอยากจะบอกรักเขามากๆ มันเป็นเหตุการณ์ไหนนะ ตอนนั้นตัวคุณเองในอดีตกำลังทำอะไรอยู่ กำลังพูดอะไร กำลังอยู่กับใคร อุณหภูมิเป็นแบบไหน อากาศเป็นแบบไหน ตัวคุณเองในอดีตได้กลิ่นแบบไหน ได้ยินเสียงอะไร ได้รสชาติแบบไหน ให้คุณเห็นภาพตัวคุณเองในอดีตให้ชัดอยู่เบื้องหน้าของคุณ แล้วคุณก็เดินไปหาเขา คุณเดินไปหาตัวคุณเองในอดีต แล้วคุณก็บอกเขาว่า คุณภาคภูมิใจในตัวเขามากแค่ไหน คุณภาคภูมิใจเขาในวันนี้มากแค่ไหน คุณชื่นชมเขาในวันนี้มากแค่ไหน คุณรักตัวคุณในวันนี้มากแค่ไหน คุณรักตัวคุณเอง คุณรักเขา คุณรักคนคนนี้ที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้า คุณอยากขอบคุณ คุณอยากขอบคุณเขามากแค่ไหน ให้คุณบอกเขาผ่านภาพในใจได้เลย ให้คุณบอกเขาว่าคุณขอบคุณเขา คุณชื่นชมเขา คุณภาคภูมิใจในตัวเขา คุณรักเขามากแค่ไหน ฉันรักเธอนะ ฉันชื่นชมในตัวเธอ ฉันเห็นคุณค่าในตัวเธอ ฉันภาคภูมิใจในตัวเธอ ฉันรักเธอ แล้วฉันก็ขอบคุณเธอมากๆ ที่เธอทำทุกๆอย่าง เพื่อให้กลายเป็นเราในวันนี้ ฉันขอบคุณเธอมากๆ ที่เธอเป็นเธอ ฉันขอบคุณเธอมากๆ ฉันภาคภูมิใจในตัวเธอมากๆ ฉันชื่นชมในตัวเธอ ฉันรักเธอมากๆ ฉันขอบคุณที่เธอทำทุกอย่างในวันนี้ เพื่อให้เป็นเราในปัจจุบัน ฉันขอบคุณ ฉันรักเธอ ให้ตัวคุณในปัจจุบันและตัวคุณในอดีตโอบกอดกัน ฉันขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอบคุณ ฉันรักเธอ ให้แสงแห่งความรัก ความขอบคุณ ความ gratitude ความชื่นชม ความภาคภูมิใจ การมองเห็นคุณค่า ขอให้แสงสว่างนี้ในใจของคุณและในใจของคุณในอดีต หลอมรวมกันจากหน้าอกของทั้งสองคน เปล่งประกายออกมาทั่วทั้งหัว ทั่วทั้งตัวไปจนตลอดจนถึงปลายเท้า จนแสงสว่างนี้มันหลอมรวม จนตัวคุณในปัจจุบันกับตัวคุณในอดีตหลอมรวมกลายเป็นคนคนเดียวกัน เป็นคนคนเดียวกัน เพราะนี่เป็นตัวคุณ เพราะนี่คือคุณ ความภาคภูมิใจนี้เป็นความภาคภูมิใจของคุณ ความชื่นชมทั้งหมดนี้คือความชื่นชมที่คุณมีต่อตัวเอง ความเห็นคุณค่าทั้งหมดนี้ก็คือความเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง แล้วสุดท้ายความรักที่คุณมี นั่นคือความรักที่คุณมีต่อตัวคุณเอง แสงสว่างของทั้งความรัก ความชื่นชม ความภาคภูมิใจ ความมีความสุข ความรักในตัวเองทั้งหมด แผ่ขยายไปทั่วทั้งตัวคุณ แผ่ขยายออกไปรอบตัวคุณ แผ่ขยายแผ่ซ่านออกไปทั่วทั้งออร่าของคุณ แล้วคุณก็ค้นพบว่าตัวคุณเองนี่แหละ เป็นบ่อเกิดของความรัก ความภาคภูมิใจ ความเห็นคุณค่าในตัวเอง ความชื่นชมในตัวเอง ตัวคุณเองนี่แหละ เป็นบ่อเกิดแห่งความรู้สึกดีๆ เป็นบ่อเกิดของคลื่นความถี่ที่ดี เป็นบ่อเกิดแห่งน้ำเย็น เป็นบ่อเกิดแห่งความเมตตา เป็นบ่อเกิดของความรัก ความกรุณา และพลังงานที่ดี คุณจะสังเกตเห็นแสงสว่างที่สว่างที่สุดที่หน้าอกของคุณ ให้คุณเอื้อมมือไปกดสัมผัสเบาๆที่ใจกลางหน้าอกตรงนั้น ตรงแสงสว่างที่สว่างที่สุด ประทับเอาความสว่างนี้เก็บเข้ามาในใจ และค่อยๆเอามือลง จากนี้ไป คุณสามารถรักตัวเอง ชื่นชมในตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณ และยินดีกับตัวเองได้ในทุกครั้งที่คุณต้องการ ทุกที่ ทุกเวลา คุณรักตัวเองเหลือเกิน แล้วคุณก็ค่อยๆเอาจิตกลับมาสู่ปัจจุบัน เอาจิตกลับมาอยู่ที่ตัว หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆสักสองสามครั้ง พร้อมเมื่อไหร่ ก็ค่อยๆลืมตากลับมาสู่เช้าวันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรัก และคำขอบคุณ